อาจจะเป็นเพราะว่าการ drawing ของเขาเด็กของเขาการ์ตูนที่น่ารักนะ เพิ่งได้มาใหม่หายากมากๆนะคะ เราอยากให้ลูกเราเป็นเด็กที่รักการอ่านเหมือนเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอาให้เขาแบบ happy สวัสดีค่ะ กลับมานะคะสู่ NJJ Family Channel วันนี้ลิงก็จะมารีวิวนี่เลยเคล็ดลับนะคะของการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของน้องเจมมี่ละกันว่า so far น้องเจมมี่ชอบอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันเลยนิ้งอยาก present มาก เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่นิ้งชอบมากๆ ก็จะเป็น Baby Love นะคะ จริงๆ ซีรีส์เขาอะมีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่านิ้งยังซื้อไม่หมดซื้อได้ประมาณ 2-3 เล่มนะคะ แล้วเจมี่ก็ชอบอ่านมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าการ drawing ของเขาเด็กของเขาการ์ตูนที่น่ารักนะแล้วนิ้งก็จะอ่านให้เจมี่ฟังทุกวันนะคะ และที่สำคัญค่ะเขาก็สอน science ด้วยนะวิทยาศาสตร์เข้าไปในหนังสือแบบง่ายๆนะคะ เช่น gravity นะคะ หรือว่าจะเป็นดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของอะตอมอะไรอย่างเงี้ยนะและเคล็ดลับนะคะที่นิ้งจะอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ เราจะอ่านช้าๆชัดๆ แล้วก็เว้นวรรคให้เขาตอบนะคะอ่ะเจมี่ the sun shine on the tree it help the tree grow นะคะ ก็คือเราจะอ่านให้ทุกวันแล้วก็เว้นวรรคให้เขาตอบอ่ะก็จะเป็นเล่มนี้นะคะที่ชอบมากๆนะคะ เป็นแนว science ต่อมามาฝึกเป็น phonics นะคะ จะเป็นซีรีส์ของ Oxford นะคะ นี่เป็นเลเวล1นะคะ เราก็จะหาเล่มโปรดของน้องเจมมี่ก็คือ Pancakes นะคะ Pancakes Dad has a frying pan and a bowl ข้อควรที่นิ้งจะแบบ mix ก็คือ phonics นะคะนิ้งก็จะสอนเจมี่ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ phonics การผสมคำเราก็จะผสมคำให้เขาบ้างนะคะ บางอันนะคะ อย่างเช่น d a d dad อะไรเงี้ย dad แล้วก็ p a pan อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะผสมคำให้เขาแบบเวลาอ่าน อ่ะ มาดูต่อมากันเลยดีกว่านะคะ My Bodies อันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเล่มที่น่ารักของ BK อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มเล็ก Bodies นะคะ ให้ลูกเราเรียนรู้นะคะคำศัพท์ง่ายๆนะคะของร่างกาย ซึ่งหนึ่งเลยมันเป็นรูปจริงนะคะ แล้วก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักนะคะ เจมี่เขาก็จะชอบมองแบบเด็กน่ารักน่ารัก แล้วก็จะทำท่าไปด้วยแบบ nose ก็จะแบบก็แบบมัน point ที่ nose เขาก็จะ point nose eye นะคะ แล้วก็แบบ ear อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งดีมากๆ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ นี่เลยทืดเล่มนี้เป็น everything จริงๆ Toddler Big Book of Everything นิ้งก็จะอ่านให้เขาฟังทุกวันนะคะ อันนี้ได้เพิ่งได้มาใหม่หายากมากๆนะคะ ก็ขอบคุณร้าน Kid for Kid นะคะ ที่หามาให้ได้นะคะ เป็นร้านที่หนังสือเขาค่อนข้างที่จะ selection เขาดีมากๆเลยนะคะ นิ้งก็จะแบบไปตามร้านนั้นซะส่วนใหญ่นะคะ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะคะ มันจะเป็นศัพท์ที่เด็กวัยก่อนเรียนน่ะเขาจะสรุปมาให้เลยว่าควรรู้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ภาพเป็นภาพจริงนะคะ สิ่งของเป็นของจริง ซึ่งมันก็ทำให้ลูกเราเห็นภาพนะคะ แล้วเขาก็จำได้ว่า is a bowl Jamie bowl bowl นะคะ bowl mixing bowl and you sweeping the floor right หนังสือเล่มนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบดี แล้วก็เขาแบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยนะคะก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าหาค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ต่อมาเล่มสุดท้ายละกัน ไม่รู้ว่าเคยรีวิวหรือเปล่า แต่ว่าเป็นเล่มที่แบบเจมมี่ชอบมากนะคะ อันนี้เป็น Baby 101 จะบอกว่ามีเกือบทุกซีรีส์เลยนะคะ นี่ให้ดูก่อนเลย มันก็จะเป็นเหมือนความรู้เบื้องต้นนะคะ ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรเลย เขาก็จะรู้จักแบบ economics คืออะไร money คืออะไร เราใช้ money ในการ trading แล้วก็เรียนรู้แบบ supply demand price change อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นอะไรที่เก๋มากๆอะค่ะ แล้วก็มีกราฟให้ด้วยนี่ คือสิ่งที่สำคัญของหนังสือที่นิ้งแบบคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ effective กับลูกเนาะ มันใช้ได้จริง เพราะว่าเขาอาจจะแบบจำไม่ได้หมด แต่ว่ามันก็อยู่ใน memory พอเขาโตขึ้นเขาไปโรงเรียนอาจจะ get เร็วหรือยังไงนะ นิ้งจะเน้นแบบเอาให้ลูกมีความสุขนะคะ แล้วก็เรียนผ่านการเล่นนะคะ เล่นซะส่วนใหญ่ สังเกตว่าห้องนิ้งก็จะแบบเป็นการ explore ให้ลูก explore เปลี่ยนธีมทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วโตขึ้นเนี่ยนิ้งก็จะมีแบบนี้นะ ให้ดูมีมุมของเขา มุมรถนะคะ ชอบรถก็จัดไปเลยลูกรถ หนังสือก็หนังสือไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกของเล่นนะคะ แล้วก็มี baking นะคะ แล้วก็มีดนตรีนะคะ นั่งทานข้าวนะคะ มันก็จะอารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะจัดเป็นสัดส่วนนะคะ ของก็จะไปเก็บข้างหลังตู้นะคะ เราก็สำหรับเดือนหน้านะกุมภานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็สามารถแชร์ได้เลยนะว่าอยากให้นิ้งรีวิวอะไรเกี่ยวกับน้องเจมมี่นะคะ น้องเจมมี่ก็อยู่ตรงนี้ ติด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  โอเค โอเค wanna play now alright เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.